สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bangkok Green นะครับวันนี้อยู่กับผมพัดเช่นเคยนะครับและแน่นอนครับว่าในวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมกับพื้นที่สีเขียวสวนสาธารณะที่ร่มรื่นนะครับเช่นเคยเลยทีเดียว แต่ว่านอกเหนือจากนั้นนะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ในวันนี้นะครับย่อมพิเศษกว่าวันทั่วไปครับเนื่องจากว่าในวันพรุ่งนี้ครับจะเป็นวันที่เป็นวันแม่นั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ครับเราก็เลยมากันที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะครับที่มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือว่าสมเด็จย่าของเรานั่นเองครับแต่ว่านอกเหนือจากนี้แล้ว เรายังจะมีในส่วนของกิจกรรมที่น่าสนใจ นั่นก็คือการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับแต่ว่าจะเป็นการปลูกในรูปแบบของไฮโดรโปนิกนั่นเองจะเป็นอย่างไรนั้นมาชมกันเลยครับ โดยธรรมชาติแล้วมนุษย์ล้วนมองหาพื้นที่ที่มีความเป็นธรรมชาติ เพื่อการพักผ่อนในยามเหนื่อยล้าครับสำหรับผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมือง การที่จะหาเวลาออกไปท่องเที่ยวตามธรรมชาติเพื่อพักผ่อนเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก สวนสาธารณะจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คนเมืองสามารถที่จะเข้ามาสัมผัสกับความเป็นธรรมชาติได้ ทุกวันนี้มีสวนสาธารณะในเมืองเกิดขึ้นมากมาย เพื่อตอบสนองความต้องการในธรรมชาติของคนเมือง ให้ผู้คนที่อยู่ในเมืองได้มาพักผ่อนหย่อนใจ ออกกำลังกายและทำกิจกรรมต่างๆ โดยเรามักจะเห็นรอยยิ้มและความสุขของผู้คนที่เข้ามาใช้บริการสวนสาธารณะอยู่เสมอครับ วันนี้รายการ Bangkok Green ขอพาคุณผู้ชมมาพบกับสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ที่มีต้นไม้หลากหลายและบรรยากาศที่ร่มรื่น เหมาะแก่การมาศึกษาและพักผ่อนของผู้คนในเมือง และสวนสาธารณะแห่งนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไร และสวยงามขนาดไหน ขอเชิญคุณผู้ชมไปพบกับสวนสาธารณะแห่งนี้กันเลยครับ สวนสาธารณะแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตคลองสานฝั่งธนบุรี ซึ่งสวนสาธารณะแห่งนี้นั้นมีความพิเศษและมีความสำคัญต่อปวงชนชาวไทย และเนื่องในโอกาสที่ใกล้กับวันแม่ ซึ่งตรงกับวันที่ 12 สิงหาคม รายการ Bangkok Green จึงอยากขอพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอุทยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งเป็นอุทยานที่มีความเกี่ยวข้องกับสมเด็จย่าของปวงชนชาวไทยนั่นเองครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญคุณผู้ชม ไปพบกับอุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีกันเลยครับ อุทยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เขตคลองสานกรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นตามกระแสพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่พุทธศักราช 2536 ที่จะให้อนุรักษ์อาคารเก่า ซึ่งมีลักษณะและที่ตั้งใกล้เคียงบ้าน ที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเคยประทับ จึงมีพระราชประสงค์ที่จะให้อนุรักษ์ไว้เป็นพิพิธภัณฑ์เทิดพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และพัฒนาพื้นที่ให้เป็นสวนสาธารณะระดับชุมชน ซึ่งนายแดงนานา และนายเล็กนานา ผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดิน ได้พร้อมใจน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายที่ดินจำนวน4 ไร่ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิชัยพัฒนาเป็นเจ้าของที่ดิน โปรดให้บุคคลและหน่วยงานต่างๆ ร่วมดำเนินการในรูปคณะกรรมการจัดสร้าง อุทยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ตามแนวพระราชดำริ ประวัติความเป็นมา อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร ซึ่งสร้างขึ้นสนองกระแสพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่พุทธศักราช 2536 ที่จะให้อนุรักษ์อาคารเก่าในย่านนิวาสสถานเดิม ครั้งทรงพระเยาว์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ให้เป็นพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติ และพัฒนาพื้นที่ซึ่งนายแดงนานาและนายเล็กนานาเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ได้พร้อมใจน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายจำนวน4 ไร่ ในบริเวณชุมชนหลังวัดอนงคาราม ให้เป็นสวนสาธารณะระดับชุมชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิชัยพัฒนาเป็นเจ้าของที่ดิน และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้บุคคลและหน่วยงานต่างๆ ร่วมดำเนินการในรูปคณะกรรมการจัดสร้าง อุทยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ตามแนวพระราชดำริ วัตถุประสงค์ เพื่ออนุรักษ์ไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ เทิดพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และพัฒนาพื้นที่เป็นสวนสาธารณะระดับชุมชน สวนแบ่งเป็นสวนส่วนหน้าและส่วนใน สำหรับประชาชนทุกเพศทุกวัยใช้พักผ่อนหย่อนใจ ฟื้นฟูสุขภาพ ร่วมชุมนุมประกอบพิธี หรือกิจกรรมรื่นเริงตามเทศกาล และเป็นแหล่งศึกษาพันธุ์ไม้ รวมถึงเป็นสถานที่จัดแสดงนิทรรศการ อบรมศิลปะและงานฝีมือ โดยจัดให้ผสมกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงดำรงไว้ซึ่งพระอัจฉริยภาพ พระปรีชาสามารถ พระราชจริยวัตร และพระราชกรณียกิจทั้งปวง ล้วนเป็นคุณแก่บ้านเมือง เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคต ในฐานะที่ทรงมีพระราชคุณูปการแก่ประเทศชาติและประชาชนอย่างใหญ่หลวง จึงมีการสร้างพระราชานุสาวรีย์เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึก ถึงพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีไว้หลายแห่ง เช่นที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติ มีลักษณะเป็นพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีขนาดเท่าพระองค์จริง ประทับนั่งในพระอริยาบถสบายๆ ประดิษฐานภายในสวนส่วนหน้าของอุทยาน ดินใต้ฐานพระราชานุสาวรีย์นั้นนำมาจากสถานที่ต่างๆ ที่พระองค์เคยเสด็จพระราชดำเนินประกอบพระราชกรณียกิจ เมื่อวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2549 สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเสด็จเปิดพระราชานุสาวรีย์แห่งนี้ และในวโรกาสที่พระชนมายุครบ 104 พรรษา เมื่อพุทธศักราช 2547 ได้มีการจัดสร้างพระรูปหล่อ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีขึ้นเป็นครั้งแรก และในปีพุทธศักราช 2556 เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองพระชนมายุของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีครบ 113 พรรษา จึงได้มีการจัดสร้างพระรูปหล่อขึ้นเป็นครั้งที่สอง สำหรับตอนนี้ครับเราจะพักกันสักครู่นะครับในช่วงหน้ากลับมาติดตามสิ่งที่น่าสนใจในอุทยานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีกันต่อครับ